กำลังโด่งดังแบบสุดๆสำหรับพระเอกหนุ่มชาวเกาหลีใต้ คิมซอนโฮ ที่แจ้งเกิดแบบเต็มๆจากซีรีส์เกาหลีชื่อดังฮงทันชาชาชาในบทบาทของฮงดูชิก หรือที่แฟนๆเรียกติดปากว่าหัวหน้าฮง แต่แล้วอยู่ดีๆก็งานเข้า เมื่อเจ้าตัวถูกโยงข่าวลือร้อนๆสาวอ้างเป็นแฟนเก่านักแสดงหนุ่มเคบอกให้ไปทำแท้ง แต่หลังจากนั้นฝ่ายชายก็เปลี่ยนไปและบอกเลิก โดยในโลกโซเชียลของเกาหลีใต้มีการแชร์ข้อความของหญิงสาวรายหนึ่งที่ใช้ชื่อตัวย่อ A โพสต์ภาพพิมพ์ถึงนักแสดงหนุ่มเคที่เป็นดาราดาวรุ่งในเวลานี้ โดยอ้างว่าตัวเองเป็นแฟนเก่านักแสดงเคเคยคบหากับฝ่ายชายช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ และตั้งท้องในเดือน กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งฝ่ายหญิงต้องการจะคลอดเด็กคนนี้ แต่ฝ่ายชายขอร้องทั้งน้ำตาไอ ต่อไปทำแท้งและลอดกว่าจะแต่งงานกันในอีกสองปี อีกทั้งยังบอกว่าถ้ามีลูก เขาจะต้องจ่ายค่าปรับ เก้าร้อย ล้านวอนหรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งเขาไม่ได้มีเงินมากมายขณะนั้นแต่พอไปทำแท้งแล้วก็อ้างว่านักแสดงหนุ่มเปลี่ยนไปเคลบภาพที่ถ่ายด้วยกันหมด เพราะกลัวจะถูกเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ และขอให้ลบรูปกับข้อความที่เคยคุยกัน อีกทั้งเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาโกหกเรื่องเงินค่าปรับก่อนที่เอจะถูกบอกเลิกทั้งโทรศัพท์ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายหญิงทำแท้งและถูกบอกเลิก ฝ่ายชายก็มีถ่ายโฆษณา แสดงซีรีส์จนมีชื่อเสียง แต่ไม่เคยขอโทษฝ่ายหญิงเลย ยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นก็ยิ่งเปลี่ยนไป คอยจับผิดชวนทะเลาะข่มขู่ อีกทั้งยังบอกว่าภาพลักษณ์ที่แท้จริงของเคแตกต่างจากในจอ เป็นคนเย็นชา เคยสบถด่านักเขียนและเพื่อนร่วมงาน ตัดสินคนจากภายนอก แถมยังวิจารณ์การแสดงของคนอื่นว่าไม่ได้เรื่อง ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวทำให้ฝ่ายหญิงก็ทุกข์ทรมานทั้งกายและใจมานานกว่าหนึ่งปีเต็ม ก่อนจะตัดสินใจเขียนถึงเรื่องนี้เพราะเห็นฝ่ายชายในทีวีแล้วรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวก็มีหลายคนเรียกร้องให้ฝ่ายหญิงเปิดเผยหลักฐาน แต่สาวที่ใช้ชื่อย่อเออ้างว่ามีเยอะมาก แต่เปิดเผยไม่ได้เพราะมีผลต่อการดำเนินคดีในส่วนแฟนคลับก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าข่าวดังกล่าวอาจจะไม่ใช่คิมซอนโฮ เพราะในบางช่วงผู้หญิงที่ใช้ชื่อเอบอกว่าพี่ชายของนักแสดงหนุ่มเคพาไปโรงพยาบาลหลายครั้ง แต่คิมซอนโฮเป็นลูกคนเดียว แต่ก็มีคนแย้งว่าในรายละเอียดบางช่วง สาวเอบอกว่าคนที่พาไปโรงพยาบาล เป็นเพื่อนสนิทและเป็นเหมือนน้องชายของเคไม่ได้บอกว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายของเคแท้ๆและเอบอกอีกว่าเพื่อนของเคเป็นนักแสดงละครเวที ซึ่งคิมซอนโฮก็เคยเล่นละครเวทีมานานหลายปี ล่าสุด Salt Entertainment ต้นสังกัดของคิมซอนโฮ ก็ได้โพสต์จดหมายแถลงการแบบสั้นๆมีใจความว่า เราขอโทษอย่างจริงใจที่ไม่สามารถตอบกลับได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงของโพสต์ที่ไม่ระบุตัวตน เนื่องจากข้อเท็จจริงยังไม่ได้รับการยืนยัน เราขอร้องให้คุณรออีกหน่อย เราขออภัยอย่างยิ่งที่ทำให้คุณต้องกังวลกับข่าวที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังยกเลิกการสัมภาษณ์ของคิมซอนโฮเกี่ยวกับซีรีส์ฮอมทันชาชาชา ซึ่งตามตารางจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย ล่าสุดข่าวด่วน คิมซอนโฮ แถลงการขอโทษ อดีตแฟนสาวที่เคยทำร้าย จากกรณี คิมซอนโฮ นักแสดงชื่อดังจากซีรีส์ยอดฮิตโฮมทันชาชาชาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปมสาวอ้างแฟนบังคับทำแท้ง โดยทางต้นสังกัดออกแถลงการขอตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมเว็บไซต์ข่าวบันเทิงชื่อดังของเกาหลีใต้ออยป๊อปรายงานความคืบหน้าต่อกรณีดังกล่าว นักแสดงหนุ่มได้ออกแถลงการขอโทษอดีตแฟนสาว โดยมีเนื้อหาเบื้องต้นระบุว่า นี่คือคิมซอนโฮ ก่อนอื่นฉันขอโทษอย่างจริงใจสำหรับข้อความที่ล่าช้า เมื่อฉันเห็นบทความข่าวที่มีชื่อของฉันเป็นครั้งแรกเมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันรู้สึกกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเป็น เพียงแต่นำเสนอตัวเองเป็นลายลักษณ์อักษร ฉันคบกับคนนี้ด้วยความรู้สึกดีๆ แต่ระหว่างความสัมพันธ์ ฉันทำร้ายคนนี้เพราะขาดการพิจารณา ฉันหวังว่าจะได้พบกับบุคคลนี้อีกครั้งเพื่อกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจ แต่ขณะนี้ฉันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้และกำลังรอเวลานั้น เมื่อฉันได้รับโอกาสในระหว่างนี้ ฉันหวังว่าจะแสดงคำขอโทษอย่างจริงจังผ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันอยากจะขอโทษทุกคนที่ไว้วางใจฉันและให้กำลังใจฉันจนถึงตอนจบที่ทำให้ผิดหวัง ฉันสามารถยืนได้สูงในฐานะนักแสดงคิมซอนโฮเพราะคนที่คอยเอชี้ฉัน แต่ฉันลืมความจริงข้อนี้ไปแล้ว ฉันยังใช้เวลานี้เพื่อขอโทษผู้คนจำนวนมากที่ทำงานกับฉันในการผลิตต่างๆสำหรับอันตรายที่ฉันก่อขึ้น เนื่องจากความผิดพลาดของฉัน อีกครั้งที่ฉันอยากจะขอโทษทุกคนที่อาจได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ฉันรู้ว่าการพูดเพ้อเจ้อเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะเข้าถึงผู้คนจำนวนมากอย่างจริงจัง แต่ฉันเสนอความคิดที่ตรงไปตรงมาในทุกวิถีทางที่ทำได้ ฉันขอโทษจริงๆ ขณะเดียวกัน เว็บไซต์ออกอินของเกาหลีใต้ได้เผยแพร่แถลงการฉบับภาษาเกาหลี คิมซอนโฮ เกิดวันที่ แปด เดือนพฤษภาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ เขาเริ่มต้นการเป็นนักแสดงด้วยการปรากฏตัวบนเวทีและละครเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในละครเรื่อง Good Manager ปี สองพันสิบเจ็ด ต่อมาเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นกับละครสตาร์ทอัพ ปี สองพันยี่สิบ และหลังจากที่เขารับบทนำในละครเรื่อง Hometown Cha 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 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เขาประสบผลสำเร็จในด้านการแสดงและได้รับความนิยมมากขึ้น หลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิมซอนโฮ ได้ศึกษาต่อที่สถาบันศิลปโซลขณะอยู่ในวิทยาลัย เขาเข้าร่วมกลุ่มละครและเริ่มแสดงละคร บทบาทการแสดงบนเวทีครั้งแรกของเขาคือ New Boing Boing ต่อมาเขาได้แสดงละครด้วยบทบาทที่เข้มกว่าและได้รับการยอมรับมากขึ้น ในผลงาน เช่น True West และ Kiss of the Spider Woman ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบห้า และ Closer ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบหก จุดเริ่มต้นการแสดงละครโทรทัศน์ของคิมซอนโฮ คือเรื่อง Good Manager ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด ออกอากาศทางช่อง เค บี เอส สอง ต่อมาได้รับบทสมทบในเรื่อง Strongest Delivery Man เรื่องถัดมาคือ Two Cups ซึ่งทำให้เขาได้รับ สอง รางวัลในงานประกาศรางวัล สองพันสิบเจ็ด เอ็ม บี ซี Drama Awards มต่อจากนี้เขายังได้ร่วมแสดงในละครประวัติศาสตร์ รัก หนึ่งร้อย วันของฉันและองค์ชาย ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในละครที่ติดอันดับเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์เคเบิลทีวีเกาหลี ในเดือนกันยายนคริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เขาได้เซ็นสัญญานักแสดงภายใต้ สังกัดซอลเอนเตอร์เทนเมนต์ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า คิมซอนโฮ ได้แสดงในละครเรื่อง Guest House ป่วน กวนไวกีกิ สอง ในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน เขาได้แสดงละครแนวสืบสวนอาชญากรรมของช่องทีวีเอ็นในเรื่อง Catch the Ghost พร้อมกับนักแสดงหญิง มุนกังยอง คิมซอนโฮ ได้รับบทฮันจี พยอง ในละครช่องทีวีเอ็นเรื่องสตาร์ทอัพทำให้เขารับรางวัลนักแสดงสมทบละครโทรทัศน์ ยอดเยี่ยม ในระหว่างการออกอากาศละครสตาร์ทอัพเขาติดอันดับดัชนีความมีชื่อเสียงของแบรนด์ราย เดือน จัดโดยสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลี และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต่อเมื่อเขาได้ร่วมมือกับ Epiton Project เพื่อปล่อยซิงเกิลเพลง Reason ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเขามีส่วนทั้งในการร้องและเขียนเพลง ในเดือนสิงหาคมที่เขาได้ร่วมแสดงในละครช่องทีวีเอ็นเรื่อง Hometown Cha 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 ซึ่งร่วมแสดงกับชิน มินอาร์